เอาหันนี้ผู้เบาซ้ำนั้นเบาซ้ำนั้นศิลาจากเดินจรผู้เบาซ้ำนั้นศิลาจากเดินจรสิเดลานี้อ่อนออกคูลำประจำมานี่บัวบานบางกะนิ่งเสาเจ้าเบาบัวบานบางกะนิ่งเสาเจ้าเบาลานันเดอละผู้สาวผู้ใส่ไปหามมังสะเทินหนนันลาหนนันลาหนทางไกลแหงเยินไอ้เพิ่นได้ยังคนเดียวที่นี่เป็นทางเที่ยวตัวดงพงดาวตกถึงข้าวดีได้ศิลาไปสากลเกี่ยวกันบ่ได้ซ่อนลาเกี่ยวไกลเดินเด็กดีได้แสงอุทัยกำลังผ่านละพันพี่น้องไปลำปืนเป่าโตบักลำโง่มาเบาสองเงาพังคูกำกองเฮานอนหนูสิได้พัดปากสู่หาสิ่งหมู่คนน้องอยู่พี่น้องอยู่พี่เด้อละคิดเห็นนาสิเข้าป่าเดินดงอย่าได้หลงลืมกันหับขนิ่งสาวน้อยสาวน้อยลาเด้อสาวสมอนสอยไปลาเด้อน้อยวันโอยนันนานันนาอย่าเฝ้ามีผู้สอนซ้ำใบเต่าเมืองทุกทุกเรื่องของเก่าเศร้ากันทุกทุกเรื่องไปของเก่าเศร้ากันมีขันเป็นขันตายระวังเว้นผ้าเว้นเด้อจำเป็นได้ไปคุยกันบ้านไม่จำเป็นแล้วไปคุยกันบ้านไม่คุยมือนี่บ่ได้มือน่าจะคอยเอาเว้าซ้ำนี้เว้าซ้ำนี้สิลาจากกันนี้สวัสดีฉันลาหาเดินเสินก้าวเสินก้าวไปเดิกหนาวขึ้นก่อนในลมวันจากทินโอยนันนานันนาลงเวทีไว้นานี่มากำไฟอีสานละพี่ออกจากบ้านโสกแมนยามใจออกจากบ้านกะโสกแมนยามใจสมนันเด้อพระไม้แนวใดก็ไตต้นตามต้นนะมีไว้ไว้กำไปในดงดูดวนไว้ไว้กำไปในดงดูดวนเพราะนั้นเด้อได้ครบหนึ่งได้หนึ่งได้ไปถึงเขาที่ไม้เบาซ้ำนี้เบาซ้ำนี้สากวันเด้อลุงจุงก่อนหลังผู้ฟังมันเยินเดินไปหนาหาก่อนมาต่อเอาละนอบัดนี้ลงไว้บ่เดินนานานวลแขนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนา